โอ้โหจังหวะนี้ทำเกมได้สวยงามครับเบอร์เก้าครับ
มาแล้วนะ
จ่ายลอดช่องให้กับเบอร์เจ็ดครับดูครับโอ้โหสวยจริงๆครับลูกนี้
อันนี้กูจ่ายให้นะกูจ่ายให้นะ
มึงลองกินดู
เออ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานกูก็กินอ่ะ
อ๋อคลอดช่องเหรอ
จ้ะ
กราบสวัสดีครับผมเบลขอบสนามครับผม
ผมจินจุ้งนะฮะ
เรากำลังรับหน้าที่บรรยายการแข่งขันฟุตบอลแมตช์ยิ่งใหญ่นะครับผมถ้วยงอครับผม
แล้วก็เอาไปซ่อมนะมันหักอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละงอกันคุณครับผม
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเป็นว่าเราไปชมการแข่งขันกันดีกว่าครับผมไป
ตัดภาพไปเลย
อ่าตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมฝั่ง A ครับเสื้อสีแดงจะได้เขี่ยบอลก่อนครับ
เอาละครับ
จะเริ่มเขี่ยหรือยังครับ
ไป
เริ่มเขี่ยบอลไปที่เรียบร้อยครับ
เอ้าเขี่ยไปให้เนี่ยกูเขี่ยขึ้นไปนะมึงตีต้นกลับมากูเขี่ยไปนะเอาไอ้ทีมกูก่อนทีมกูเขี่ยก่อนแล้วมึงรอรอจังหวะกูเขี่ยไปเนี่ยกูเขี่ยไป
เล่นกันที่เลยนะ
เขี่ยไป
กรรมการต้องเคลียร์แล้วนะครับอย่างเงี้ยเขี่ยอะไรครับเนี่ย
มันไม่ใช่เขี่ยแบบนี้
ก็จะเขี่ยก็เขี่ยแบบนี้แหละเขี่ย
มันไม่ใช่เขี่ยแบบมันใช้เท้าเขี่ย
เขี่ยแบบเนี้ย
มันไม่ใช่
มันไปมัน
ฟุตบอลที่ไหนเขาเล่นกันแบบนี้วะเนี่ย
จังหวะนี้ครับโอ้โหเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วเตรียมจะยิงแล้ว ลูกโทษครับจังหวะนี้แล้วใบแดงแน่นอนครับ
เล่นแรงอีกแล้ว อะไรครับ
มาคุย
อ๋อขอมาคุยหน่อย
เตรียมครับแล้วยังไงก็ต้องแดง
อะไรอะ อะไรอะ
เสียบ
เสียบโอ้โห
เถียงกรรมการนะยังไง
เสียบมาได้ยังไงในกรอบเขตโทษเล่นแรงไปแล้วเปิดปุ่มสตาร์ทด้วย
โอ้
โหเถียงกันทั้งสอง
แล้วยังไงอะ
แปลได้ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
ใบแดงครับเรียบร้อยครับโอ้ย
ทำตัวเอง
เอา
ทำตัวเองอะ
เอาไม่อยากเข้ากรม
มันเกลียดลูกผู้ชาย
ไม่อยากเข้ากรมมัน
สักครั้งในชีวิต
ไม่เอา
มันเป็นประสบการณ์
แล้วใครจะช่วยแม่ขายของเรา
ไม่ไม่งงแง
ผมวิ่งผมเป็นหอบผมสอบรอดอไม่ผ่านจะให้ผมเข้าไปทำไมเข้าไปไม่ได้ มันเหนื่อยอ่ะแล้วผมเพิ่งมีแฟนนะแล้วใครจะดูแฟนผมโอ้พี่พี่เข้าปะล่ะพี่เข้าแทนปะล่ะเนี่ยผมเข้าผิดเนี่ยผิดข้างข้างซ้ายหรือขวาผมเนี่ยพี่สอนผมดิ
ไม่พอใจกับการตัดสินใจของกรรมการนะครับผม โอ้โหคุณเอฟครับผม
ยังไงฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้เจ้าบ้านเปิดตัวนี่น่ากลัวมากดูครับ
ยังไงครับเนี่ย
นี่เป็นตัวเกรงของงานนี้เลยนะฮะถ้วยงอนี้เนี่ย
เป็นอะไรกันอ่ะ
ผมทีมตัวเก่ง ตัวเก่งแล้วนู่นน่ะ
เก่ง
เก่งเหมือนกัน
ออกไปรักษาก่อนเถอะไปไปไป ไหวไหมเนี่ยโอ้โห ประคองมาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยประคองไปหน่อยไป โอ้ไหวไหมเนี่ยตัวเก่ง โอ้นักกีฬา
โอ้โหจังหวะนี้มีลุ้นครับมีลุ้นครับตอนนี้ยังไงครับ
มีลุ้นจริงๆครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห
สี่เกือบถูก
มึงซื้ออะไร
หกแปด
โอ้ยไม่ใช่มันมันเฉียดเลยเนี่ยถ้ามึงกลับอ่ะ หลวงพี่ให้มาสามตัวเลยเมื่อวาน
ลูกหมา
กางเกงยีนเนี่ยนูดดี้มือสองอ่ะขาดขาดตรงนี้ด้วย
ชอบเป็นเด็ก street
ใส่กันเลดวิงนะหลวงพี่บอกเฟี้ยวจัด
โอ้จังหวะนี้มาครับยังไงเลี้ยงหลบจังหวะแทงทะลุช่องมาแล้วยิงลูกนี้ โอ้ยประตูตาข่ายครับผมโอ้โหอ้าว
เป็นประตูหรือเปล่านะ
แต่ดูเหมือนจะล้ำหน้าคุณเอฟครับผม
อุ้ยต้องหันไปดูที่ไลน์แมนนะฮะว่าล้ำหน้าหรือเปล่า
แล้วพี่เขาถืออะไรมาเต็มเลยฮะน่ะ
เอาไลน์แมนไม่มาครับมาแต่เก็ตใครสั่งข้าวมากินครับ
โอ้โห
เฮ้ยชานมป่ะ มันมีชานมกับซาลาเปาของผมอ่ะ ผมใส่โคนรถให้ด้วยเมื่อกี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยดี
จริง
ไม่กินข้าวมาจาก
จริงๆมันมีไอ้หนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ตอนนี้
ไอ้หนึ่งแถมหนึ่งของมึงป่ะเออ
ซาลาเปาไส้อะไรวะ
ตอนแรกจะต้องสั่งกะเพราแม่งหมด
โอ้สรุปหิวหิวกันทั้งสนามนะฮะ
เออเว้ย โอ้โหจังหวะนี้ทำเกมได้สวยงามครับเบอร์เก้าครับ
มาแล้วนะ
จ่ายลอดช่องให้กับเบอร์เจ็ดครับดูครับโอ้โหสวยจริงๆครับลูกนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จ่ายให้เองเมื่อวานเมื่อวานมึงเลี้ยงกูไอ้
ได้หายกัน
ค่าชาบูอ่ะเออ
ได้
อันนี้อร่อยกูแวะกูแวะซื้อให้วัดเจดด้วย เออมันมีมีค่อยโอนให้ก็ได้ อันนี้กูจ่ายให้นะกูจ่ายให้นะ
มึงลองกินดู
เออ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหรอเมื่อวานกูก็กินอ่ะ
อ๋อคลอดช่องเหรอ
จ้ะ
จังหวะนี้เคเคเลี้ยงมาแล้วแล้ว
โอ้โห จังหวะหวาดเสียวแบบนี้ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเรียบร้อยครับ โอ้โห เอ้า ปะอะไรนะโอ้โหของฝุ่นเยอะไง
อ๋อมันสกปรกไง
อะไรอันนี้อะไรอันนี้อันนี้อะไร
ต่อนกหวีด
ได้เปล่าไงเปล่าไง อ๋อมันเก่าคือที่ไหนมือสองอะไรเครื่องเขียนมั้ยเนี่ยอะไรเครื่องเขียนวันหลังซื้อฮะ ใครขี้อ่ะ ไอ้ไอ้มีคนขี้ใน
ขี้เลยเหรอ
เลิกเลิกอ่ะมีคนขี้